มีใครไหมที่ว่าโพสต์ไปแล้วแล้วยอดแชร์หรือยอดไลค์อาจจะไม่ค่อยมีเนาะหรือว่าโพสต์กันไปแล้วยอดการเข้าถึงอาจจะไม่ค่อยดีในส่วนของโพสต์ของ Facebook เนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแจกบริการเพิ่มยอดแชร์ของตัวของโพสต์ Facebook กันไปก่อนเนาะสำหรับใครที่สนใจก็มารับชมแล้วก็ทำตามกันไปได้ไปง่ายกันได้เลยก่อนอื่นเลยก็ให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ smm.com กันเนาะที่ตัวของเว็บไซต์หน้าต่างของเขาจะเป็นแบบนี้กันเลยให้ได้กดลงชื่อใช้งานแล้วก็สมัครสมาชิกเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ให้ก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานกันแบบง่ายๆไม่ต้องค้นหาอะไรยุ่งยากกันเลยเนาะ จะเป็นประมาณนี้กันเลยเนาะกับในตัวของเว็บไซต์แล้วก็อย่างที่บอกไปเลยหากใครที่ไม่มีบัญชีในตัวของเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้ที่ตรงด้านล่างนี้ของตัวเว็บไซต์กันไปเลย ก็กดเข้าไปกันเลยเนาะสำหรับใครที่อยากจะสมัครสมาชิกพอได้กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้กันเลยให้กับเราสามารถที่จะสมัครสมาชิกกันไปได้แบบง่ายๆที่เข้ามากันแล้วก็มากรอกข้อมูลรหัสผ่านอะไรอยู่ที่ตรงหน้านี้กันไปแล้วก็ทำการกดสมัครไปมีแต่นี้ง่ายๆก็จะเป็นการสมัครกันได้แล้วและการสมัครตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อบริษัทจริงๆก็สามารถที่จะกรอกสมัครกันไปได้เนาะแต่แค่จำกันเอาไว้เนาะเพื่อจะได้ไม่ต้องลืมหรือใครที่มีบัญชี Google Gmail อยากจะสมัครผ่านกันแบบง่ายๆก็สามารถที่จะกดที่ตรงด้านบนนี้กันไปได้เลยหรือหากใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปได้เลย และก็ก่อนอื่นกันเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ smm.com ที่เว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาจะเป็นแบบนี้กันเลยจะมีหมวดหมู่และบริการให้เราสามารถที่จะมาเลือกใช้งานทำการตามกันไปได้และสำหรับในวันนี้เราก็จะเป็นการเพิ่มยอดแชร์ของในตัวโพสต์ของใน Facebook เนาะเราก็มาทำการเลือกที่ในตัวหมวดหมู่ที่เราต้องการกันไปก่อนได้เลยก็คือการเพิ่มผสมตัวยอดแชร์โพสต์ Facebook เนาะก็จะอยู่ตรงนี้ให้เราได้กดคลิกเข้าไปเลยแต่พอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่แบบนี้มาเลือกกันต่อที่ตัวของบริการกันไปเลยก็จะรวดเร็วแบบนี้เลยเนาะวิธีขั้นตอนในการทำสั้นๆง่ายๆเลย หมวดหมู่บริการก็จะเป็นแบบนี้เราจะขอเลือกบริการเป็นแรกก็กดคลิกเข้าไป แต่พอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่และบริการนั้นได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดย้อนมาที่ตัวของโพสต์ Facebook ของเราที่เราต้องการก็คือมาทำการคัดลอกลิงก์ได้ลิงก์ของตัวโพสต์กันมาแล้วก็ให้ลิงก์มาวางกันไปเลยแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาจากจำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไปแล้วพอได้ใส่จำนวนแล้วก็จำนวนดาราแบบนี้ทีนี้ก็กดสั่งซื้อกันไปได้เลยเนาะขั้นตอนวิธีขั้นตอนในการทำก็จะง่ายๆสั้นๆแค่นี้กันเองเลยก็ถือว่าสั่งซื้อกันไปเสร็จแล้วเนาะก็แค่รอนะเนาะหลังจากนี้แล้วพอสั่งซื้อกันไปเสร็จแล้วขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้เรายังสามารถที่จะเช็คดูตัวออเดอร์กันได้ด้วยหากว่าเราได้สั่งซื้อกันไปแล้วก็กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปเลยที่คำว่าประวัติการซื้อเขาก็ได้เด้งเข้ามาให้เราได้มาดูตัวของออเดอร์ที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เป็นประมาณนี้กันเลยก็ได้ทำการไปเมื่อกี้ทั้งคู่เขาแจ้งบอกกันนะว่าเราดำเนินการแล้วก็สามารถที่จะดูแล้วรอกันไปก่อนได้เลยนะแต่คู่ไม่ต้องไปใจร้อนหากใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วเนาะและนอกเหนือจากนี้สำหรับขั้นตอนที่ต่อกันไปในตอนแรกเผื่อว่าใครที่เข้ามาใช้งานในตอนแรกกันแล้วอาจจะงงเนาะเพราะว่าไม่มียอดเงินพอเข้ามาใช้งานไปครั้งแรกกันจริงๆหรือว่าใครที่เคยเข้ามาใช้งานเดี๋ยวยอดเงินก็หมดกันไป ก่อนอื่นเลยที่จะทำตามขั้นตอนแรกที่ได้ต่อกันไปเนาะให้กดเข้ามาที่หน้าต่างการเติมเงินตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เลย เขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆและสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยหากว่าได้กดเข้าไปที่คำว่าช่องทางเขาได้มีช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้อยู่ 3 ช่องทางให้กับเราสามารถที่จะเลือกกันไปเพื่อทำการเติมเงิน หากเรารู้จักแล้วก็สะดวกช่องทางไหนก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลย จะมีทั้งสแกน QR Code หรือจะมีคริปโตเคอเรนซีหรือเป็น Perfect Money อยู่ตรงด้านนี้ก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เนาะหรืออย่างคนไทยที่เรารู้จักกันอยู่แล้วก็คือการสแกน QR Code เนาะว่าสามารถสแกนผ่านได้ทุกธนาคารเลยก็สามารถที่จะสแกนได้เลย หรือใครที่ทำการสั่งซื้อตามกันไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วในตรงเว็บไซต์เราอาจจะเข้าไปเช็คดูในตัวของออเดอร์ตรงหน้านี้กันแล้ว ตัวออเดอร์อาจจะขึ้นมาว่ามีการขัดข้องหรือว่ามีการยกเลิกมีปัญหาอะไรยังไง ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้ของตัวเว็บไซต์ไปก่อนได้ด้วยเนาะที่คำว่าตั๋ว หากว่าสั่งซื้อกันไปแล้วตัวออเดอร์มีการยกเลิกว่ากำลังใช้งานกันอยู่เกิดมีปัญหาหรือเกิดขัดข้อง สามารถที่จะเข้ามากันได้เลยกับในส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้เนาะให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อว่าทำการพิมพ์หัวข้อและก็ข้อความ และหากได้พิมพ์กันไปเสร็จแล้วทีนี้ก็กดส่งตัวกันไปทันทีง่ายๆจะเป็นการแจ้งหรือว่าให้สอบถามปัญหาแอดมินกันโดยตรงเป็นแบบง่ายๆกันได้แล้วหากว่าใครที่เข้ามาใช้งานแล้วเกิดมีปัญหาเนาะเขาก็เป็นระบบ support ประมาณนี้กันเลยหรือใครที่ทำตามกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือเกิดข้องแล้วสั่งซื้อตามไปแล้วอย่าตัวยอดไปแล้วมากกว่าว่าจะเป็นยังไงก็สามารถที่ให้กดเข้าไปในส่วนตรงหน้านี้ของตัวไอ้ไม่ใช่กดมาหน้านี้ของตัวเว็บไซต์เนาะก็กดกลับมาดูที่ตรงหน้านี้ของตัวโพสต์เราเองกันได้แล้วเนาะว่ายอดแชร์ได้ขึ้นมาหรือยังก็ของเดิมเขาที่มีอยู่ที่6เนาะเราก็ลองรีเช็คดูกันไปได้เลยว่าจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าถึงไหนกันบ้างแล้ว ก็ลองดีแล้วก็ลองไปเลย แล้วนี่เลยเนาะหลังจากที่ทำการซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่กันแล้วเนาะตอนนี้ยอดแชร์ในตัวโพสต์ก็ได้เพิ่มขึ้นมาจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้ว และแถมวิธีขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรยังไงกันเลยด้วยสำหรับใครที่เข้ามารับชมกันแล้วยังไม่ทันได้เข้ามาตาม สามารถที่จะให้กดเข้ามาในตัวเว็บไซต์หรือเข้ามาในตัวเว็บไซต์เพื่อเข้ามาใช้งานตามๆกันได้ไปเป็นง่ายกันได้เลย หรือใครที่เข้ามาทำตามกันอยู่แล้วก็แค่นั่งรอแล้วก็ทำแบบนี้กันไปเนาะไม่ต้องใจร้อนอะไรกันเลยเดี๋ยวยอดแชร์จะขึ้นมาให้กันเองเลยขั้นตอนง่ายๆสั้นๆแค่นี้กันเอง หรือใครที่เข้าทำตามกันอีกแล้วเนาะแล้วก็รู้สึกสนใจแต่เราแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาได้เข้ามาใช้งานตามดูว่าเรากดเข้ามาดูหัวข้อตรงด้านนี้กันได้ ก็มีการแนะนำเยอะแยะมากนะเนาะก็ไม่ตรงเว็บไซต์เผื่อใครที่เข้ามาใช้กันแล้วอยากจะลองแนะนำเพื่อนๆและอยากจะให้เพื่อนหรือคนรู้จักเข้ามาใช้งานทำตามตัวเองดูลองกดเข้ามาที่หัวข้อการแนะนำเพื่อนอยู่ตรงด้านนี้กันได้เขาจะมีหน้าต่างเป็นประมาณนี้แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ในตรงด้านนี้ด้วยให้กับเราสามารถที่จะกดคลิกเข้าไป เพื่อให้ทำการคัดลอกลิงก์เพื่อได้ไปส่งให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักตัวเองกันได้แบบง่ายๆเพื่อให้ได้เป็นการแนะนำเพื่อนให้เข้ามาใช้งานกันเนาะใครสนใจจะลองแนะนำเพื่อนก็ลองเข้ามากันได้เลยหรือใครที่รับชมกันแล้วยังไม่ทันได้เข้ามาทำตามแล้วสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาทำตามมันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะเอาแล้วในวันนี้ก็ไม่เป็นไรมากแล้วสำหรับใครที่สนใจก็ลองเข้าไปใช้งานกันได้หรือใครที่เข้ามาทำการกันแล้วก็ขอให้โพสต์ในคลิปวิดีโอต่างๆที่คนผู้ชมได้เข้ามาทำตามได้มียอดวิวที่ดีหรือว่ายอดไลค์ที่ดีเนาะสำหรับในวันนี้ใครที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณนะ